รัฐบาลอนุทินจะอยู่ได้ถึง 4 เดือนจริงหรือมีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะต้องยุบสภาก่อนกำหนด แต่ก่อนจะถึงวันนั้น และนี่คือประเด็นสำคัญที่หลายคนอาจมองข้ามไป รัฐบาลต้องทำ3เรื่องนี้ให้สำเร็จก่อน เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมานายเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชได้ออกมาวิเคราะห์ผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับอนาคตของรัฐบาลที่นำโดยนายอนุทินชาญวีรกุล โดยตั้งคำถามที่น่าสนใจว่ารัฐบาลนี้จะสามารถบริหารประเทศได้ครบ 4 เดือนตามที่ได้ตกลงไว้กับพรรคประชาชนหรือไม่ แม้ว่านายอนุทินจะประกาศชัดเจนว่าจะยุบสภาในวันที่ 31 มกราคม 2569 อย่างแน่นอน แต่ก็มีความเป็นไปได้อย่างยิ่ง และนี่คือสิ่งที่น่าจับตาว่าสถานการณ์อาจพลิกผันทำให้ต้องมีการยุบสภาก่อนกำหนด ถึงแม้ว่ารัฐบาลอนุทินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ที่จะนำไปสู่การยุบสภาแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรัฐบาลจำเป็นต้องเร่งดำเนินการ3ประการหลักให้สำเร็จลุล่วงเสียก่อน ดึงสสเข้าสังกัดภูมิใจไทยให้มากที่สุด นี่คือภารกิจสำคัญอันดับแรกรัฐบาลจะต้องเดินหน้าทาบทามสสจากพรรคการเมืองต่างๆให้ย้ายมาอยู่ภายใต้ชายคาพรรคภูมิใจไทยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นอกจากนี้ยังต้องเคลียร์ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนของสสที่ย้ายเข้ามาใหม่ให้เรียบร้อยรวมถึงดึงดูดสสในระบบเขตจากกลุ่มการเมืองท้องถิ่นบ้านใหญ่ให้ได้มากที่สุดเราจึงได้เห็นการเปิดตัวสสอดีตสสและสมาชิกใหม่ของพรรคภูมิใจไทยเกิดขึ้นแทบทุกวันซึ่งเป้าหมายหลักคือการเพิ่มจำนวนสสให้ได้ถึง 120 คนตามที่ตั้งเป้าไว้ 5. โยกย้ายข้าราชการเพื่อเอื้อประโยชน์การปรับเปลี่ยนตำแหน่งข้าราชการที่อาจมีผลต่อการเลือกตั้งถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่ถูกนำมาใช้ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งรัฐบาลชุดนี้ได้ทำการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงในกระทรวงการคลังในสัปดาห์แรกและตามมาด้วยการโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยถึง 45 ตำแหน่งในสัปดาห์ถัดมาโดยอ้างเหตุผลเรื่องการคืนความเป็นธรรมและความเหมาะสมแต่ในความเป็นจริงและนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองว่าเป็นการจัดระเบียบเป็นการจัดสรรอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดและข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยซึ่ง มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการจัดการเลือกตั้ง ผลักดันโครงการประชานิยมระยะสั้นการสร้างผลงานที่จับต้องได้ในระยะเวลาอันสั้นถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งรัฐบาลจำเป็นต้องผลักดันโครงการประชานิยมที่เห็นผลทันทีหนึ่งในโครงการที่เห็นได้ชัดคือโครงการคนละครึ่ง ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนตุลาคม และเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้จนถึงสิ้นปีนอกจากนี้ยังมีเรื่องการลดค่าโดยสารหรือค่าเดินทางของประชาชน โดยได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมไปหาแนวทางช่วยเหลือประชาชนซึ่งยังไม่รวมถึงนโยบายประชานิยมอื่นๆที่อาจตามมาหากรัฐบาลสามารถดำเนินการตามแผนที่วางไว้ได้สำเร็จ ก็พร้อมที่จะตัดสินใจยุบสภา แต่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง การตัดสินใจยุบสภาก่อนกำหนดหรือตามกำหนดเดิม 31 มกราคม 2569 ขึ้นอยู่กับความสำเร็จในการดำเนินการตาม 3 ข้อที่กล่าวมาข้างต้นเป็นอย่างน้อย และสิ่งที่น่าสนใจคือสัญญาณที่ปรากฏ ให้เห็นจากการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐสภาได้เห็นชอบร่างของพรรคภูมิใจไทย และพรรคประชาชน โดยได้รับการสนับสนุนจากสว ซึ่งอาจมองได้ว่าเป็นการแสดงน้ำใจให้แก่พรรคประชาชนแต่เมื่อถึงขั้นตอนการเลือกว่าจะใช้ร่างของพรรคใดเป็นร่างหลักในการพิจารณากลับปรากฏว่าพรรคประชาชนจับมือกับพรรคเพื่อไทย เอาชนะร่างของพรรคภูมิใจไทยไปได้ด้วยคะแนน 300 ต่อ 287 เสียง โดยยึดร่างหลักของพรรคประชาชน เหตุการณ์นี้อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเสถียรภาพของรัฐบาลเสียงข้างน้อยของนายอนุทินกำลังสั่นคลอน และไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าจะสามารถอยู่รอดต่อไปได้หากพรรคฝ่ายค้านสองพรรคคือพรรคประชาชน และพรรคเพื่อไทย จับมือกันตรวจสอบเอาจริงเอาจัง และดำเนินการกดดันอย่างต่อเนื่องรัฐบาลอนุทินก็อาจจะต้องยุบสภาก่อนเวลาที่กำหนดไว้ก็เป็นได้ คุณคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คุณเชื่อว่ารัฐบาลอนุทินจะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่ หรือว่าการยุบสภาก่อนกำหนดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์ และที่สำคัญคุณคิดว่าการที่พรรคประชาชน และเพื่อไทยร่วมมือกันจะส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลอนุทินมากน้อยแค่ไหน บางทีการที่พรรคภูมิใจไทย แพ้โหวตเรื่องร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนกว่าที่เราคิดก็เป็นได้